สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับมาติดตามข่าวสารของสโมสรในไทยลีกที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการฝึกซ้อมแล้วก็สลับกับการอุ่นเครื่องซึ่งแฟนบอลบางส่วนพอทราบเนี่ยอาจจะแอบไปดูได้นะครับแต่บางเกมเขาจะระบุไว้เลยว่าเป็นแมตช์ปิดห้ามแฟนบอลเข้าห้ามถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าถ่ายทอดสดแต่บางเกมก็อาจจะเปิดให้กับแฟนบอลได้ดูเพื่อเป็นการโปรโมทสโมสรไปในตัวอย่างเมื่อวานเนี่ย บี จี ปทุมก็เดินทางไปแข่งที่อีสานนะครับเป็นการทัวร์ในระยะสั้นๆสองเกมก็ประเดิมเจอกับมหาสารคาม เอส บี ที ทีมในศึกไทยลีกสองที่เกือบจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งจากการเพลย์ออฟในฤดูกาลที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมทางการของ บี จี แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ทราบว่าได้มีการซ้อมแล้วก็อุ่นอยู่ที่ บี จี Training Center ก่อนจะเดินทางไปที่ขอนแก่นเจอกับพรามแบงคอกทีมในไทยลีกสามแต่สโมสรก็ไม่ได้มีการลงข่าวอะไรแต่ว่าเกมเนี้ยที่เจอกับสารคามนี่ชัดเจนนะครับเล่นแบบเกมทางการเลยครึ่งละสี่สิบห้านาทีและสุดท้าย บี จี ก็ได้สองลูกในช่วงท้ายเกมจากการยิงของมาทิอุส ฟอร์นาซารีตัวสำรองที่บอลเนี่ยไปชนเสาเต็มๆเลยแล้วมันก็เด้งไปโดนตัวของสุวัฒน์จันทร์บุญพาผู้เล่นของมหาสารคามเปลี่ยนทางเข้าประตูไปส่วนอีกลูกก็เป็นการจ่ายบอลผิดพลาดของสอนารายประตูของมหาสารคามจนโดนจอแดนเอมมาวิเว่ดักได้แล้วก็ลากบอลเข้าไปยิงแบบง่ายๆแต่ถ้าเกิดพูดถึงในเชิงรายละเอียดนะครับผมว่าทุกคนมีโอกาสติดตามดูแล้วน่าจะฟังสิ่งที่ผมพูดได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น บี จี ออกสตาร์ทด้วยผู้เล่นที่คาดว่าจะเป็นชุดหลักในซีซั่นหน้าโดยเฉพาะการเล่นตำแหน่งวิงแบ็กทั้งสองฝั่งก็คือซ้ายเอกนิษฐ์ปัญญาและขวาเนี่ยเป็นเจริญศักดิ์วงกรซึ่งก็บอกเลยว่า บี จี กำลังทำสิ่งที่ไม่ควรทำอีกแล้วนะครับในมุมมองผมถึงแม้ว่าโค้ชเขาอาจจะเห็นถึงศักยภาพของนักบอลทั้งสองคนว่ามีดีกรีเจลีกมาแต่มันก็ชัดเจนครับว่าเจริญศักดิ์เนี่ยเคยเล่นแล้วตอนอยู่ บี จี ในภาคแรกก็ไม่รุ่งสุดท้ายเนี่ยไปอยู่กับเมืองทองเล่นตำแหน่งตัวบนที่ถนัดกลายเป็นคนละคนกับ บี จี เลยแล้วก็ปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วส่วนบุ๊กนี่ชัดเจนเลยนะครับว่าเกมรุกด้านบนเนี่ยเล่นได้ทุกตำแหน่งแต่อันนี้ก็คือมิติใหม่สำหรับการจัดตัวที่ผลงานมันแสดงให้เห็นว่าในช่วงครึ่งแรกชุดหลักของคุณที่มีตัวดีกรีทีมชาติไม่ได้เหนือกว่ามหาสารคามในแง่ของจังหวะการเล่นหน้าลายหลังลายที่จะต้องจบสกอร์แต่โอเคการครองบอลเป็นโจทย์ที่ทำได้ปกติเนื่องจากว่าเจ้าบ้านก็เต็มใจที่จะเล่นเกมรับโดยยืนโซนพื้นที่หาจังหวะในการตัดเพื่อโต้กลับอยู่แล้วดังนั้นภาพที่ออกมาของการเล่นรูปแบบและสิ่งที่เห็นไม่ได้เหนือความคาดหมายจากที่ผมคิดไว้เพียงแต่ว่าบรรดาจอมเก๋าทั้งสารัตทั้งชนาทิพย์กฤษดากาแมนที่เป็นแกนในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยพยายามจะเอาฟุตบอลไปข้างหน้าและจ่ายคืนหลังให้น้อยที่สุดส่วนใหญ่ก็จะเห็นนะครับการ switching จ่ายบอลไปมาทั้งซ้ายและขวาเปลี่ยนแกนให้เร็วแต่ปัญหาเดิมๆก็คือพอระบบแบบนี้มันเป็นวิงแบ็กเนี่ยเวลาเล่นเกมรับมันจะเล่นรับห้านะครับคือต้องถอยเอกนิษฐ์กับเจริญศักดิ์ลงมาแล้วพอเวลาเป็นเกมรุกเนี่ยมันจะเป็น สาม ห้า สอง เพราะว่าคู่หน้าเนี่ยจะกลายเป็นชนาทิพย์กับทางโดอิกองหน้าคนใหม่ชาวญี่ปุ่นที่ย้ายมาจากเกลังอินเตอร์เนชั่นแนลในเอสลีกของสิงคโปร์ฉะนั้นเรื่องเดิมครับเอาตรงๆเหมือนกับแมนยูด้วยนะครับระบบหลังสามเนี่ยอาจจะดูเหนียวแน่นในสายตาผู้บริหารเพราะว่าช่องว่างในการเจาะระหว่างลายมันไม่มีแต่ถ้าเกิดยืนตำแหน่งไม่ถูกยังไงมันก็มีแผล นี่คือหัวข้อที่หนึ่ง สอง การเติมเกมแบบนี้ครับของนักเตะอย่างเอกฤทธิ์ปัญญาหรือว่าเจริญศักดิ์วงกรพวกนี้เขารู้ timing รู้จังหวะอยู่แล้วแต่มันไม่มีคนพักบอลให้เขาด้านบนฉะนั้นคุณจะโยกชนาทิพย์ไปเก็บหรือว่าเอาโนสุดะไปช่วยเล่นแล้วใช้กฤษดากาแมนยืนคุมกลางคนเดียวคุณก็จะโดนตัดบอลแล้วก็เจาะทางลึกอยู่ดีเพราะสถานการณ์ตรงกลางมันจะเป็นหลุมด้วยปริมาณผู้เล่นแผงมิดฟิลด์ที่น้อยกว่าเพราะคุณต้องเอาตัวพวกนี้ไปเก็บบอลด้านบนนี่ยังไม่รวมถึงการที่โดอีเนี่ยต้องโยกซ้ายโยกขวาเพื่อไปรับบอลด้วยซึ่งพอออกไปรับบอลในพื้นที่ริมเส้นพอเอกนิษฐ์หรือว่าเจริญศักดิ์เติมแล้วต้องเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วใครจะเป็นคนชาร์จเข้าทำประตูคราวนี้ปัญหามันคือว่าถ้าในเชิงรายละเอียดเนี่ยผมเชื่อว่าทีมที่เขาเล่นแบบเคี่ยวๆเนี่ยเขาทำได้ครับเช่นบุรีรัมย์เพราะว่าวิงแบ็คเขาเคี่ยวอ่ะอย่างเช่นเขาเสริมมาตอนนี้แก้ปัญหาเลยพอธีราทรจะมาเล่นกลางปุ๊บคุณภาพของศศลักษณ์อาจจะยังยืนระยะไม่ได้ในเวทีใหญ่อย่างพวก เอ ซี แอล เขาก็เอาเชนแพทินามาอย่างขวาเขาเสียดิออนคูสเขาก็มีโรเบิร์ตบาวเออร์มีสตอยโควิชคือมันชัดเจนว่าแค่ขยับตัวเนี่ยก็ขู่คู่ต่อสู้ได้แล้วและอันเนี้ยยิ่งเห็นปัญหาชัดเจนเข้าไปใหญ่คุณภาพของสารคามในการป้องกันด้านข้างเนี่ยโอกาสของ บี จี เยอะมากนะครับเป็นสิบครั้งในการยิงตรงนั้นเดี๋ยวค่อยพูดกันแต่ไปดูบอลที่มาจากริมเส้นการเปิดที่เป็น crossing ธรรมชาติเนี่ยผมว่าเจริญศักดิ์จะดูดีกว่าแต่บอลมันได้ไปขึ้นทางฝั่งของเอกนิษฐ์ปัญญาซะมากกว่าซึ่งบุ๊กเองเนี่ยไม่ใช่มิดฟิลด์ที่ออกด้านข้างแล้วเปิดบอลเข้าในแบบมี speed เอาเป็นว่าเราก็เห็นหลายครั้งนะครับที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยเปิดบอลหลุดออกไปแบบไม่ได้ลุ้นในการทำประตูเลยคราวนี้กลับมาที่กองหน้าอย่างครึ่งแรกเนี่ยเป็นโดอีชัดเจนนะครับว่าสัญชาตญาณดาวยิงเนี่ยเยอะไม่งั้นคงทำประตูไม่ได้ถึงหลักสี่สิบลูกใน เอส League แน่นอนแต่คุณภาพของ เอส League กับไทยลีกเนี่ยผมว่ามันก็มีระยะห่างพอสมควรการยืนเกมรับของกองหลัง เอส League เนี่ยก็ดูจะปล่อยหลายจังหวะแต่พอมาตรงนี้เนี่ยแค่เจอมหาสารคามก็เห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าพอไปยืนชิดหน่อยกวนทุกจังหวะโดยก็ไม่ใช่กองหน้าที่เอาตัวรอดในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วอาจจะเล่นร่วมกับเพื่อนได้เพื่อวิ่งไปหาช่องในการชาร์จประตูแต่ปัญหาก็คือครึ่งแรกเนี่ยเราแทบไม่เห็นโอกาสที่เขาจะทำแบบนั้นเลยแต่พูดถึงเวลาในการแก้ไขมันก็มีอีกเยอะนะครับทั้งการซ้อมแล้วก็การอุ่นเครื่องด้วยผมคิดว่าก็จะเป็นข้อดีที่ทำให้โค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์และก็สตาฟเนี่ยได้มองภาพใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของทีมเวิร์กว่ายังไม่ไหลลื่นเหมือนเดิมในจังหวะการจบสกอร์ส่วนครึ่งหลังเนี่ยถ้าเกิดจะข้ามไปเลยนะครับตัวอื่นเนี่ยมันเปลี่ยนเยอะนะเปลี่ยนยกชุดเอาเป็นว่าผมไปเน้นที่เรื่องของคนยิงแล้วกันโอเคการเสริมทั้งจอร์แดนเอมาวีเว่แล้วก็มาติอุสฟอร์นาซารีเนี่ยมันคือลูกกลางอากาศเป็นหลักอย่างจอร์แดนเนี่ยเล่นกองหลังได้ด้วยแต่ภาพเนี่ยค่อนข้างจะไปทางกองหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวที่ยืนอยู่เนี่ยก็จะมีทางนิกาซาโดคัสเซ่มีทางดรินซิตกองหลังคนใหม่แล้วก็เซริน เอ ดี ไอ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยคือจังหวะการเคลื่อนที่เพื่อเปิดทางรับบอลจากเพื่อนคือทั้งสองคนเนี่ยพยายามจะฉีกตัวไปรับบอลในพื้นที่ที่ไม่มีแนวรับของมหาสารคามแต่สุดท้ายเมื่อระยะในการที่รับบอลเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องพลิกเพื่อเข้าหาประตูของคู่ต่อสู้เนี่ยมันไกลก็เจอปัญหาใหญ่นั่นคือว่าการไปกับบอลอาจจะไปได้ดีนะครับแต่ไม่ได้มีความเร็วในการกระชากลากเลื้อยแถมความชัวร์ในการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยเอาจริงความดุดันในการขึ้นโหม่งในกรอบเขตโทษผมว่าทั้งคู่ยังทำได้ดีกว่านี้ก็หวังว่าการมีส่วนกับประตูทั้งสองลูกของทั้งสองคน ก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองรวมถึงเพื่อร่วมทีมแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ช้อยกองหน้าตัวหลักเนี่ยมันเป็นโดอีฉะนั้นเรายังไม่เห็นภาพว่าเกมต่อไปถ้าเกิดว่าพวกตัวรุกเป็นชุดหลักจากครึ่งแรกแล้วกองหน้าเนี่ยเป็นฟาราซารีสลับกับทางจอร์แดนเอมาวิเว่ความไหลลื่นของเกมมันจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่ชัดเจนเลยก็คือว่าถ้าออกสตาร์ทใน day one เหมือนกันกับช่วงแรกของอิกซานฟันดี้ก็ตอบไปเลยว่าวันแรกของอิกซานที่ยังไม่เจ็บเนี่ยดีกว่าทั้งจอร์แดนเอมาวิเว่และก็ฟอร์นาซารีแน่นอนเพียงแต่ความสูงของทั้งสองคนนี่แหละครับที่จะเป็น key สำคัญเพียงแต่ว่าสูงอย่างเดียวมันก็ไม่พอเพราะดูการที่แล้วเนี่ย บี จี ก็มีกองหลังสูงแต่ไม่ค่อยได้เก็บกินจากจังหวะลูกตั้งเตะหรือว่าการเปิดกดดันจากด้านข้างสักเท่าไหร่ขณะที่ทางฝั่งของมหาสารคามเองเนี่ยผมว่าคุณภาพของตัวที่เสริมเข้าไปใหม่เนี่ยผสมผสานกับโครงเดิมมันน่ากลัวแน่นอนซึ่งสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือการเจอกับ บี จี เหมือนพวกเขาก็รู้นะครับว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องเลยอยากจะ entertain แฟนบอลในรังเหย้าของตัวเองด้วยการไม่เล่นเกมรับลึกในแดนของตัวเองก็พยายามยืนโซนครึ่งสนามนะครับตัดบอลตรงแผงมิดฟิลด์แดนกลางแล้วก็ตามติดพวก playmaker ที่ออกบอลดีๆทั้งสารัตและก็ชนาทิพย์จนทำให้เกมเนี่ยมันคู่คี่สูสีถึงแม้ว่าการครองบอลจะเป็นรองแต่จังหวะในการจบเข้าทำหลายๆครั้งผมว่าลูกหวาดเสียวที่ตรงกรอบประตูถ้าไม่นับจังหวะที่ บี จี ได้สองลูกในช่วงท้ายเนี่ยเป็นมหาสารคามที่ดีกว่า บี จี ก็ถ้าเกิดว่าในด่านคนสุดท้ายไม่ใช่สรานนท์อนุอินทร์ผมว่าก็ยุ่งเหมือนกันเดี๋ยวหลังจากนี้ บี จี เดี๋ยวก็จะไปเยือนขอนแก่นในวันที่สิบหกกรกฎาคมซึ่งจริงก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาไปเก็บตัวซ้อมที่วิชชิ่งทีขอนแก่นอยู่แล้วจากนั้นก็มีโปรแกรมแบบปิดนะครับแล้วจะมีเกมที่แฟนบอลได้เข้าชมแน่คือเจอกับบุรีรัมย์แล้วก็ล่องใต้ไปสงขลาเจอทีมน้องใหม่ในไทยลีกสองวันที่สามสิงหาคมต่อไปส่วนมหาสารคามก็รอโปรแกรมอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการอุ่นเครื่องของสโมสรเดี๋ยวเขาก็คงจะแจ้งให้ทราบซึ่งจริงหลายทีมก็ลงอยู่แล้วนะครับในเพจของสโมสรถ้ามีเรื่องไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะตามเอามาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนคราวนี้ที่คนถามมาเยอะมากๆก็คือการเปิดตัว จีโอ จักริดภารพลว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะเห็นนักฟุตบอลเนี่ยไปซ้อมอยู่กับระยองแล้วอยู่ดีทำไมถึงมาเปิดตัวกับมหาสารคามมันมีความผิดพลาดอะไรหรือเปล่าดีลล่มเหรอเอาเป็นว่าผมสอบถามมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์กับฟุตบอลไทยที่ผมบอกเลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนถ้าเรื่องนี้ไปอยู่ในฟุตบอลนอกเพราะว่าในภาพของความเป็นจริงเนี่ยเราเห็นจักริดไปซ้อมกับระยองเรียบร้อยย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่าไม่ใช่การไปทดสอบฝีเท้าอะไรทั้งสิ้นคือมานีมังกรเซ็นจักริดเป็นสมาชิกใหม่ด้วยสัญญาหนึ่งปีและมีออปชั่นต่ออีกหนึ่งปีโดยถ้าเกิดว่า จีโอ สามารถลงสนามได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลหน้าเนี่ยสัญญาอีกหนึ่งปีจะต่อแบบอัตโนมัติมันเป็นออปชั่นต่อโดยสโมสรนั่นคือสิ่งที่ระยองสามารถให้ได้แต่ในมุมของน้องเนี่ยน้องต้องการสัญญาระยะยาวคือขั้นต่ำก็ต้องมีอย่างน้อยคือสองปีสามปีคราวนี้ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยมันก็มีหลายทีมอยากได้จักริดแต่ว่าถ้าจะเซ็นสัญญาระยะยาวแบบนั้นเอาจริงๆมันก็ทำได้เพียงแค่ทีมใหญ่ๆนะครับดังนั้นเนี่ยคงเป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้นที่ระยองก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะมีการเหมือนไปคุยกับครอบครัวมานะครับแล้วก็มาเจรจากับสโมสรก็ตกลงว่ายกเลิกสัญญากันไป ด้วยความเข้าใจของทั้งสองฝ่ายในมุมของระยองเองคือถ้าเกิดถามว่าเอ้ยเขาเซ็นนักเตะมาแล้วเนี่ยเขาจะใช้สิทธิ์ไม่ยกเลิกกับจักริดก็ได้นะครับเพราะเขาถือว่าสัญญามันสมบูรณ์เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดในมุมของนักฟุตบอลเนี่ยอยู่ไปแล้วไม่ happy เนี่ยสโมสรก็ไม่สบายใจเช่นเดียวกันนักฟุตบอลเองก็ต้องการ option ที่ดีสุดเขาก็อาจจะมีตัวเลือกแล้วก็กลายเป็นว่าไปจบกับมหาสารคามอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวส่วนเบื้องลึกเบื้องหลังจะเป็นยังไงเนี่ยผมเชื่อว่าอ่ะมันก็อาจจะต้องได้โจทย์ตามที่น้องต้องการเพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจักริดเนี่ยชัดเจนนะครับว่าตัวเขาเองอยากจะเล่นในเวทีลีกสูงสุดไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะต่อสัญญากับทางขอนแก่นยูไนเต็ดไปแล้วเพราะในแง่ของประสบการณ์ในศึกไทยลีกสองเนี่ยผมว่าจงอางพยองก็เสริมทัพได้ไม่น่าเกลียดนะครับและก็น่าจะสู้กับทางมหาสารคามได้สนุกเช่นเดียวกันอ่ะก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ชวนสงสัยแต่ก็ไม่ต้องมีดราม่าอะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้เพียงแค่ว่าสโมสรกับนักบอลเนี่ยเขาคุยกันลงตัวขณะที่หนึ่งคนที่เป็นสมาชิกเก่าของขอนแก่นอย่างโตมี่พลากรวอกลางหลังจากที่มีข่าวยกเลิกสัญญากับทางมหาสารคามเนี่ยก็ไปเปิดตัวกับร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ดโดยเป้าหมายของทีมเนี่ยอยากจะเป็นแชมป์โซนอีสานนะครับเพื่อเลื่อนชั้นจากไทยลีกสามไปอยู่ไทยลีกสองก็คว้าอดีตทีมชาติทั้งกองหลังอย่างเฉลิมพงษ์เกิดแก้วจากระยองและก็นักเตะอีกหลายคนที่ผมมองว่าน่าสนใจเอาเป็นว่าฤดูกาลหน้าก็อาจจะถึงเวลาของพวกเขาสักทีนะครับในการขึ้นมามีลุ้นแบบเต็มๆในการคว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นแบบเต็มตัวสักทีเรามาตามระยองกันต่อดีกว่านะครับก็เป็นทีมที่รอดจากการตกชั้นในฤดูกาลที่แล้วในฐานะน้องใหม่และก็โปรแกรม pre-season ออกมาแล้วนะครับเริ่มต้นอุ่นเครื่องกับชลบุรียี่สิบหก กรกฎาคมต่อด้วยไทโปจากไต้หวันหนึ่งสิงหาคมปิดท้ายก็คือเจอกับบุรีรัมย์ก่อนจะเปิดซีซั่นสิบสิงหาคมซึ่งจะเป็นการเตรียมทีมชั้นดีก่อนที่เล่นไทยลีกเกมแรกพบกับแบงคอกยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าถ้าพูดถึงการเสริมทัพตอนนี้ต่างชาติครบเจ็ดคนแล้วนะครับเราก็เคยนำเสนอเล่าให้ฟังกันไปหมดแล้วแหละซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะยังวิจารณ์ฟอร์มอะไรไม่ได้มากนะครับก็ต้องพยายามทำร่างกายก่อนเพราะบางคนเนี่ยก็ห่างเกมไปนานบางคนอาจจะเล่นไทยลีกในฤดูกาลที่แล้วแต่ก็เพิ่งมาซ้อมกันแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็คือในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมอย่างจูเนียร์บาติสต้าเนี่ยก็เพิ่งจบกับลำพูนในเกมนัดชิงลีกครับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมก็ต้องพักยาวเลยก่อนจะมาสมทบกับทีมส่วนตัวอื่นนะครับสเตฟานเชบาร่าที่ไร้สังกัดไปเป็นปีตรงนี้ก็ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปฝีเท้าเทคนิคจะดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดแรงไม่มีกล้ามเนื้อไม่ได้เนี่ยมีโอกาสเจ็บซ้ำคราวนี้เสียโควต้าฟรีๆไปกันใหญ่ขณะที่แมตช์เปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยในมุมของโค้ชโบ้เขาก็มองนะครับว่าไม่ต้องเอาเยอะขอเน้นๆแต่จะมีการอุ่นเครื่องนอกรอบอยู่แล้วเป็นการอุ่นแบบปิดส่วนใหญ่เนี่ยเน้นความสัมพันธ์ภายในทีมก่อนโดยเฉพาะนักเตะไทยกับต่างชาติหรือว่าพวกต่างชาติที่ต้องเล่นข้างบนเนี่ยยังไงต้องเข้าขากันให้ได้เร็วที่สุดทีมงานหลังบ้านก็มีการเติมไม่ใช่เพียงแค่นักบอลอย่างเดียวนะครับดึงตัวทางเชโรมชาวมาเสริมในตำแหน่งฟิตเนสโค้ชก็ที่ผ่านมาเนี่ยทำงานทั้งในเบลเยียมและก็ลักเซมเบิร์กและก็มีใบโค้ชเป็น ยู เอฟ่า A License และก็ฟิตเนสโค้ชจากการอบรมของ ยู เอฟ่า ด้วยก็จะมาติวเข้มเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเทคโนโลยีต่างๆในการวิเคราะห์ร่างกายนักฟุตบอลตรงนี้มานี่มังกรมีเหตุผลนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเจอปัญหานักบอล เจ็บเยอะมากๆเลยนะครับพอต้องเล่นศึกหนักแบบต่อเนื่องเพราะว่าโปรแกรมฤดูกาลที่แล้วมันก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับเวลามันเลื่อนปุ๊บแล้วกลับมาแข่งเนี่ยมันจะเตะแบบรัวๆเลยการมีฟิตเนสโค้ชเข้ามาก็เป็นเรื่องของการจัดลำดับนะครับว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยกล้ามเนื้อเป็นยังไงการฟื้นตัวคนไหนดีแล้วจะจัดโปรแกรมยังไงเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยสามารถพัฒนาได้แบบแตกต่างกันก็เป็นสัญญาณดีนะครับที่หลายทีมใส่ใจเรื่องนี้ถึงแม้ว่าเม็ดเงินอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าทีมงานหลังบ้านมันจำเป็นมากๆนะครับมันเป็น key success เลยให้กับนักกีฬาเพราะบ้านเราเนี่ยต้องพูดตามตรงว่า mindset นักบอลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีถ้าไม่ใช่ผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วฉะนั้นมันก็ต้องมีไม้แข็งบ้างก็คือกฎเกณฑ์ของสโมสรเมื่อต้องเข้าไปทำงานปุ๊บต้องทำให้หนักเต็มที่เลยอย่างน้อยโปรแกรมพื้นฐานเนี่ยก็จะมีคุณภาพเพื่อไปต่อสู้กับทีมอื่นได้ส่วนชลบุรีนะครับอุ่นเครื่องไปเมื่อวันศุกร์ก็เจอกับสลังงอทีมจากมาเลเซียซึ่งก็มาทัวร์เก็บตัวอยู่ที่ประเทศไทยโดยก่อนหน้านี้ก็บุกไปเจอกับทางราชบุรีแล้วก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนัดที่สองก็ยังแพ้ให้กับชลบุรีไปอีกนะครับ สองหนึ่ง โดยฉลามชลได้ประตูจากอดิศักดิ์ไกรสอนในช่วงครึ่งแรกและก็ประตูชัยจากอดีตกองหน้าเยาวชนทีมชาติรุ่น สิบหก ปีที่ตอนนี้ก็อายุ สิบเก้า แล้วนั่นคือต้นตะวันพุนธมุนีโดยความพร้อมของทีมก็อาจจะมีนักเตะบาดเจ็บบ้างนะครับนั่นคืออูเคอร์ฟาริงเคนนะครับเช่นเดียวกับกองหน้าตัวความหวังเบอร์หนึ่งอย่างโจทานโบลิงกิก็ยังไม่มาเลยกลายเป็นในภาคสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยจะเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนได้ออกสตาร์ทก่อนหลังจากได้พักเต็มๆในช่วง pre-season ตัวของกอล์ฟเองเนี่ยน่าจะฟิตสมบูรณ์นะครับหลังจากเลกสองของไทยลีกสองที่ผ่านมาที่ชลบุรีเป็นแชมป์เนี่ยกอล์ฟเองอาจจะช่วยทีมในฐานะตัวจริงไม่ได้มากแต่ก็ลงไปเป็นสำรองคือฝืนลงสนามแล้วก็ยิงประตูสำคัญได้อย่างมากมายแฟนบอลแล้วก็สื่อบางท่านอาจจะวิจารณ์เพราะว่าไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ยเจ็บบริเวณนิ้วเท้าที่มันเป็นเส้นประสาทอยู่ใต้ฝ่าเท้าเวลาเดินลงน้ำหนักเนี่ยมันก็จะรู้สึกเจ็บแป๊บๆเหมือนมีไฟช็อตคือมันหนักกว่าอาการรองช้ำอีกนะครับบางคนเนี่ยตัดสินใจว่าจะฉีดยาเพื่อลงเล่นได้แต่มันจะส่งผลต่อร่างกายในอนาคตตอนที่เลิกเล่นฉะนั้นอดิศักดิ์ก็เลยต้องพยายามรักษาแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ผมว่าในภาพรวมเนี่ยจริงๆแล้วกอล์ฟเองอาจจะเป็นตัวจริงบ้างและก็เป็นสำรองสลับซะมากกว่าเนื่องจากขุมกำลังด้านบนเนี่ยจะเป็นต่างชาติล้วนๆขณะที่หนึ่งชานรงค์พรหมศรีแก้วก็ไม่มีชื่อเป็นตัวจริงในการอุ่นเครื่องล่าสุดกับสลังงอนะครับเพราะว่าน้องเองไม่ได้พักเลยช่วงที่ผ่านมาจบซีซั่นก็ไปเล่นช้างยูแชมเปี้ยนคัพเจอกระแสดราม่าก็ออกมาขอโทษเรียบร้อยก็เลยอ้าวเก็บตัวพักสภาพจิตใจไปด้วยแล้วก็ชุดใหญ่ของทีมชาติก็ลงเล่นด้วยคือบางทีหยุดพักเนี่ยมันก็เป็นการฟื้นฟูร่างกายด้วยแล้วก็อีกหนึ่งมุมคือสร้างความกระหายครับเวลาหยุดเล่นไปนานคนมันชอบเล่นฟุตบอลเนี่ยมันจะอยากกลับมาเล่นแล้วก็จะเล่นด้วยความผ่อนคลายมากกว่าเดิมส่วนหนึ่งคนที่น่าจับตามองนะครับผมว่าโค้ชโจเองเนี่ยเหมือนจะต้องการปั้นสุขสันต์บุญตากลับมาให้ได้อีกรอบนึงคือเบียร์เองเนี่ยเป็นตัวจริงแล้วก็ขึ้นมาแจ้งเกิดในยุคของทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับแต่จากนั้นเนี่ยก็ไปเจอปัญหาอาการบาดเจ็บซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยเหมือนโค้ชโจจะจับมาเล่นเป็นปีกเลยนะครับเหมือนตอนที่อยู่กับพัทยายูไนเต็ดในไทยลีกสามเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นในตัวของเบียร์ก็คือ skill การเลี้ยงแบบหนึ่งต่อหนึ่งทำได้ค่อนข้างดีมีความกล้าลุยเป็นจิ๊กซอว์ในการเปลี่ยนเกมได้เหมือนที่ตอนคุมสวัสดิ์แคทโคราชเนี่ยก็มีเจ้าเบคสมเกียรติคุณมีเป็นอาวุธและเป้าหมายเนี่ยมองถึงการใหญ่ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเล่นดีขึ้นมาก็อาจจะอยู่ในโผทีมชาติในอนาคตก็ได้และหลังจากนี้ฉลามชลจะอุ่นเครื่องนะครับสามเกมมีการประกาศอย่างเป็นทางการทางเพจของสโมสรแล้ว สัปดาห์หน้าเจอกับบูรพายูไนเต็ดทีมแชมป์เซมิโปรลีกที่จะเล่นในไทยลีกสามก็มีทั้งเฉลิมศักดิ์อักขีจักรพงศ์ผลมากและก็สองพี่น้องสรรเสริญกับบารมีลิมวัฒนะนะครับพวกนี้เป็นดีกรีเคยเล่นไทยลีกสูงสุดทั้งนั้น สิบเก้า กรกฎาคมต่อด้วยเกมกับจันทบุรี ยี่สิบห้า แล้วก็ระยอง เอฟ ซี ยี่สิบหก เตะติดกันเลยนะครับมีการ rotation หมุนเวียนเปลี่ยนผู้เล่นคือผลการแข่งขันอาจจะเป็นเรื่องรองแต่เน้นนะครับเรื่องการทดลองตัวมากกว่าเนื่องจากตัวผู้เล่นต่างชาติน่าจะบังกันครบและก็ร่างกายน่าจะดูดีในช่วงเวลานั้นพอดีไปต่อกันที่เกมดาร์บี้ของภาคตะวันตกนะครับเป็นอุ่นเครื่องที่เล่นกันเดือดมากราชบุรีเจอกับประจวบก็เป็นการทดสอบทีมจากทั้งสองฝั่งนะครับนักเตะก็อาจจะส่งสลับสับเปลี่ยนกันแต่ว่าในรูปเกมการต่อสู้เนี่ยใส่กันไม่ยั้งเลยเล่นสาม quarter quarter ละสามสิบนาทีแล้วก็เสมอสุดมันเลย สามสาม ประจวบนำก่อนตลอดเลยนะครับได้ประตูจากนิกเทเลอร์ปีกตัวใหม่ที่ย้ายมาจากสวายเรียงทีมในกัมพูชานี่ก็เป็นลูกครึ่งกัมพูชาอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่มีโอกาสมาค้าแข้งในลีกไทยก็ถือว่าฟอร์มน่าติดตามนะครับยิงคนเดียวสองประตูอีกลูกมาจากชวัฒน์วีรชาติส่วนราชันมังกรก็ได้จากเอ็นจีว่าและก็สองตัวใหม่อย่างอิกซานฟันดี้และก็โรแมงอาบรองขณะที่สาระสำคัญจากทั้งสองทีมผมมองว่าราชบุรีดูจะกลมกล่อมเรื่องโครงสร้างมากกว่าแต่ประจวบเนี่ยเหมือนจะหาสิบเอ็ดตัวจริงและก็มีวิธีคิดในเรื่องของการเรียงลำดับการเปลี่ยนตัวเพื่อให้สำรองเนี่ยมีคุณภาพใกล้เคียงกับชุดแรกโดยบางตำแหน่งของราชบุรีก็เป็นแบบนั้นนะครับโดยเฉพาะคนเก่าคนใหม่ที่เป็นพวกเกมรุกแดนหน้าเนี่ยโหเบียดแย่งกันสนุกเลยทั้งอิกซานทั้งเอ็นจีว่าต่างยิงกันได้ส่วนประจวบเนี่ยนิกเทเลอร์เนี่ยกลายเป็นว่าอาวุธที่คู่ต่อสู้เห็นแล้วคือ speed ต้นของเขาจัดจ้านนะครับจริงๆผมเคยพากย์รายการช้อปปี้ครับที่มีสวายเรียงเตะเนี่ยผมก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้าเปิดพื้นที่เขาเล่นเนี่ยอันตรายมากแต่ถ้าเกิดว่ายืนโซนเกมรับอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เจาะง่ายๆและตำแหน่งเนี้ยมันชนกับทางมิตซูพันธมิตรประพันธ์แบบเต็มๆเลยก็เป็นงานที่เด็กไทยต้องสู้อยู่แล้วนะครับแต่ยี่ห้อโค้ชเตี้ยเนี่ยเขาก็อยากจะปั้นเด็กอยู่แล้วถ้าแสดงให้เห็นว่าจิตใจไม่ยอมแพ้เนี่ยผมว่ายังไงก็เบียดกันมันอีกหนึ่งคนคืออิกลาสันหล่นนะครับเกมล่าสุดก็ตามคุณภาพคือเป็นคนที่เล่นบือหวาอยู่แล้วแต่ฤดูกาลใหม่เนี่ยอาจจะต้องมองถึงการยืนระยะรักษาฟอร์มให้มีมาตรฐานให้ได้และวันนี้ครับเกมใหญ่มีให้ดูครับจากทั้งสองทีมเลยโดยบุรีรัมย์เมื่อวานก็บินตรงไปลงปัตตานีนะครับแฟนๆต้อนรับอบอุ่นมากเตรียมจะอุ่นเครื่องกับสโมสรซาบาจากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกและก็จะมีการถ่ายทอดทางช่อง บี จี Sport ด้วยส่วนการท่าเรือจะลงสนามนัดชิงชนะเลิศในรายการปีอาร่าเพรสิเดนต์เจอกับออกฟอร์ดเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดทางแอปพลิเคชันวิดีโอของอินโดนีเซียนะครับแชมป์เนี่ยได้สิบเอ็ดล้านแต่ถ้าเกิดแพ้ก็ได้หกล้านบาทไปดูเรื่องของนักบอลไทยในต่างแดนกันหน่อยครับอย่างเมื่อวานเนี่ยเจลีกนะครับนัดที่ ยี่สิบสาม แล้วเป็นเจลีกสองครับโหมโรงก่อนไทยดาร์บี้ครับสองสโมสรที่นักบอลไทยไปลงเล่นอยู่ก็คือจูบิโรอิวาตะอันดับแปดที่แพ้มาสองเกมรวดเจอกับซัปโปโรอันดับเก้าที่ชนะก่อนหน้านั้นสามเกมติดจนคะแนนห่างกันเพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นในตอนนี้ปรากฏว่าจูบิโร่ก่อนเกมเนี่ยใส่ชื่อของปรเมศอาจวิไลเป็นสำรองแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอแข่งจริงไม่มีชื่อเลยนะครับส่วนซัปโปโร ของไดกิอิวามาสะก็เลือกที่จะเก็บสุภโชคไว้เป็นสำรองก่อนสุดท้ายจูบิโลที่แพ้สองเกมติดก็ขึ้นฟอร์มครับไล่ยำใหญ่ซัปโปโรไปขาดลอยถึงห้าต่อหนึ่งเกมจบตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับเพราะว่าจูบิโลนำ สองศูนย์ จนไดกิต้องส่งสุภโชคลงสนามตั้งแต่ช่วงสามสิบนาทีแรกแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับและก็อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนคือเกมรับของซัปโปโรเนี่ยมันดูสับสนกันไปหมดเลยรวมถึงเลโอโอซากิตัวสำรองเพิ่งลงไปครับเล่นไม่ถึงสิบห้านาทีที่เปลี่ยนตอนพักครึ่งเนี่ยไปเปิดปุ่มโดนใบแดงไล่ออกอีกจูบิโลก็เลยชนะขาดลอยแล้วก็พุ่งไปลุ้น top six ในการเพลย์ออฟเลื่อนชั้นอีกครั้งหนึ่งส่วนซัปโปโรเนี่ยร่วงลงมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเลยสถานการณ์ตอนนี้หนักอีกแล้วนะครับเพราะกลายเป็นว่าสุภโชคที่เป็นตัวรุกลงสนามมากลายเป็นนักเตะที่แย่งบอลได้มากสุดในเกมนี้ที่สามครั้งทั้งที่ความจริงมันควรจะเป็นแนวรับซะมากกว่าที่ทำเรื่องนี้คอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นก็ชื่นชมเช็คเหมือนเดิมนะครับมองว่าในเกมที่แพ้ขาดลอยเนี่ยเช็คก็เหมาะสมจะเป็น Man of the Match และก็ยังแสดงความเห็นกันว่าจริงๆแล้วสุภโชคเนี่ยควรจะเล่นเป็นหน้าต่ำ playmaker หมายเลขสิบมานานแล้วไม่ใช่ไปเล่นริมเส้นเป็นปีกถึงขนาดแฟนจูบิโลก็พูดเหมือนกันนะครับว่าสุภโชคเนี่ยบางทีก็เห็นชัดเจนว่าทำงานหนักสุดในทีมซัปโปโรไม่ใช่นักบอลญี่ปุ่นและก็มีหลายข้อความที่ส่งสารถึงไดกินะครับแต่ว่าเจ้าตัวคงไม่รู้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นการคุยใน X หรือว่า Twitter ของญี่ปุ่นที่ผมไปแปลมาเหมือนกับว่าให้ใช้สุภโชคบ้างเถอะถ้าไม่ส่งลงเป็นตัวจริงเนี่ยทีมมันก็เป็นแบบนี้แต่ว่าไปเนี่ยผมก็หมดคำจะพูดแล้วนะครับเพราะว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็เดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปยืนขู่เรียบร้อยแล้วเอาจริงก็เห็นว่าในเชิงการฝึกซ้อมเนี่ยผมเชื่อว่าคุณภาพทำได้ดีกว่านี้เหมือนไดกิเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างทีมแล้วก็ลองผิดลองถูกเยอะเกินไปหน่อยนะครับจะว่าไปเนี่ยเราจะไปสอนอะไรมากก็ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นเพียงแค่นักข่าวแต่ถ้าเกิดผมคุมเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ผมว่าแบเบอร์และซัปโปโรเลื่อนชั้นขึ้นเจลีกหนึ่งแน่นอนแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยว เจ สอง จะหยุดพักสามสัปดาห์นัดต่อไปซัปโปโรต้องเจองานหนักเปิดบ้านเจอกับซากันโทสุทีมอันดับสี่ของเจลีกสองสิงหาคมส่วนจูบิโลเตะวันเดียวกันเจอกับเบลาบิชทีมท้ายตารางก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งเช็คแล้วก็ฟรองก์ในการสู้ศึกเจลีกสองด้วยอีกหนึ่งคนแวะไปดูนิโก้ครับนิโคลัสมิเกลสันนะครับตัวน้องเองก็ซ้อมอยู่กับทางเอเวอร์สเบิร์กอย่างต่อเนื่องเลยและมีโปรแกรมอุ่นเครื่องเจอกับ พี เอส วี ไฮโดรเฟนยอดทีมจากเอเรดิวิซีลีกของเนเธอร์แลนด์สุดท้ายเนี่ยก็เป็น พี เอส วี ชนะไป สามหนึ่ง นิโก้ลงสนามในชุดสองนะครับครึ่งหลังซึ่งถ้าเกิดตรวจดูจากรายชื่อเนี่ยมันเหมือนอยู่ในข่ายเป็นชุดตัวจริงนะครับแต่ปัญหาคือน่าจะโดนจับไปเล่นแบ็กซ้ายแบบยาวๆมากกว่าเป็นแบ็กขวาตำแหน่งที่น้องถนัดเพราะว่าเล่นเกมอุ่นเครื่องก็เป็นนัดที่สองที่เล่นตำแหน่งนี้แมตช์ต่อไปก็ต้องมาดูนะครับเจอกับออฟเฟนไฮม์ทีมจากบุนเดสลีกาสัปดาห์หน้ามีโอกาสได้เล่นตัวจริงหรือว่าเปลี่ยนลงแบบนี้ต่อเนื่องหรือเปล่าแล้วจะเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายแบบยาวๆไหมคำตอบพวกนี้มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงการแข่งขันในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนปิดท้ายที่เรื่องของฟุตซอลไทยลีกที่มันเป็นดราม่าไปนะครับกับแฟนบอลของชลบุรีที่ไปชูหมูสามชั้นในเกมที่ชลบุรีบลูเวฟเจอกับแบงคอก บี ที เอส จนกลายเป็นเรื่องของการเหยียดศาสนาและก็ต้องมีบทลงโทษอะไรตามมาทั้งสองฝ่ายก็ออกมาแถลงการต่อเนื่องนะครับฝั่งชลบุรี ออกฉบับแรกบอกว่าขอสอบสวนก่อนในช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยจะแถลงการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสั่งห้ามแฟนบอลที่ชูหมูสามชั้นคนนี้เข้าสนามรวมถึงร่วมกิจกรรมของสโมสรแบบไม่มีกำหนดเลยทั้งฝั่งของ Bangkok บี ที เอส ก็ออกแถลงการเหมือนกันแต่เป็นฉบับเพิ่มเติมแต่คราวนี้ครับมันมีประเด็นเหวี่ยงมาโดยระบุว่าสงสัยว่าเหตุการณ์เนี้ยจะเป็นการสนับสนุนจากสโมสรหรือเปล่าก็คือบอกว่าชลบุรีเนี่ยอาจจะให้ท้ายแฟนบอลคนนี้และมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับการที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยอนุญาตให้แฟนบอลเนี่ยเอาหมูสดเข้าไปในสนามเช่นเดียวกับฝ่ายมีเดียที่เป็นคนถ่ายรูปแฟนฟุตซอลคนดังกล่าวชูหมูด้วยแต่ขณะเดียวกันตัดมาที่ฝั่งแบงคอกขวดน้ำแม้แต่ขวดเดียวเนี่ยก็ไม่รับอนุญาตให้เอาเข้าและก็มองว่าเรื่องนี้นอกจากแฟนฟุตซอลที่โดนลงโทษแล้วสโมสรก็ควรจะมีการสอบสวนภายในด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้พอผมอ่านนะครับมุมมองที่เห็นเลยผมว่าแบงคอกจะโพสต์ประเด็นอะไรเนี่ยไม่มีปัญหานะครับจะกล่าวหากันหรือจะกล่าวอ้างอะไรก็ตามเนี่ยแต่หลักฐานมันต้องมีชัดเจนว่าคุณมีภาพหรือว่ามีพยานบุคคลที่ยืนยันว่าชลบุรีเนี่ยไปสั่งแฟนบอลจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นอีกเรื่องนึงนะครับกับความขัดแย้งของสโมสรเพราะมันเหมือนการไปกล่าวหาให้สโมสรเสียชื่อเสียงและแน่นอนครับว่าถ้าใครติดตามวงการฟุตซอลเนี่ยคือสองทีมนี้ก็ไม้เบื่อไม้เมากันอยู่แล้วในช่วงหลังอย่างฤดูกาลก่อนก็มีการปะทะคารมกันถึงขนาดแฟนบอลผู้ชายของแบงคอกเนี่ยก็เหมือนจะลงมาทำร้ายร่างกายช่างภาพผู้หญิงของชลบุรีด้วยมันก็เหมือนมีคลิปเคยออกมาแต่ว่าไม่ได้เป็นข่าวใหญ่อะไรมากมายนะครับเหมือนเป็นเหตุการณ์ชุลมุนมากกว่าแล้วเขาก็ควบคุมสถานการณ์ได้ดังนั้นเป้าหมายตอนนี้คือสมาคมครับบทลงโทษจะเป็นยังไงสะสมพอหรือเปล่าหนักหน่วงพอไหมและจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎไหมเกี่ยวกับการลงโทษแฟนบอลเพราะว่าในมุมผมเนี่ยผมคิดว่าสนามฟุตซอลเนี่ยมันใกล้นะครับมันสามารถที่จะได้ยินเรื่องการสื่อสารต่างๆทั้งผู้เล่นในสนามเองและก็แฟนบอลที่อยู่ข้างๆด้วยนะครับบางทีพวกนี้พวกตัวเก่าเนี่ยอาจจะควบคุมสถานการณ์ได้แต่ว่าถ้าเกิดจะไปด่าพ่อล่อแม่กันเนี่ยอย่างเหตุการณ์สุภวุฒิเนี่ยผมก็พูดซ้ำอีกวันหนึ่งนะครับว่าโอ้โหมันชัดเจนอ่ะมันได้ยินแล้วมันไม่มีทางที่จะหูฝาดแน่นอนไอ้เรื่องพวกนี้การล้ำเส้นต่างๆเนี่ยผมว่ามันต้องมีการปรับให้มันหลาบจำส่วนฝั่งของชลบุรีพอแบงคอกเขาพาดพิงแบบนี้นะครับว่าเฮ้ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟนบอลคนนี้ไหมเนี่ยผมว่าถ้าไม่โอเคก็ต้องออกมาตอบโต้แต่สุดท้ายทุกอย่างที่มีการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะพูดกันลอยๆไม่ได้ยิ่งเป็นแถลงการของสโมสรเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานไปฟ้องร้องกันไปมีเรื่องบาดหมางกันมันก็มองหน้ากันไม่ติดซะเปล่าๆทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามด้วยในทุกๆวันทั้ง Facebook YouTube และก็ TikTok ใครยังไม่กด Subscribe ยังไม่กดติดตามทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ฝากด้วยนะครับ TikTok ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกยอดวิวในทุกๆวันเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ